Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง นี่คือรายการ Showtime ดูหนังมันๆ แบบตาดู หูฟัง และบอกต่อ ผมกู้คูลลิสดำเนินรายการครับ ประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ก็ช่วงเวลาที่เรามีการบันทึกรายการเนี่ย จะเป็นช่วงเดือนธันวาคมและก็ถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายของปี เพื่อให้มันสอดคล้องเข้ากับบรรยากาศของการส่งท้ายปีเก่าเนี่ย เนื้อหาในตอนนี้เราก็จะมา recap คร่าวๆ สิ่งที่เกิดขึ้นประเด็นที่น่าสนใจในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานี้นะครับ ว่ามันมีเหตุการณ์อะไรที่อาจจะส่งผลกระทบต่อวงการภาพยนตร์ในบ้านเราแล้วในระดับโลกกันบ้างนะครับ เอาล่ะ ประเด็นแรกเลยเนี่ย สิ่งที่ทุกคนน่าจะรู้สึกได้มากที่สุดนะ รวม รวมถึงตัวผมเองด้วยนะ ก็คือในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ย เราได้เข้าโรงหนังกันน้อยลงครับ สาเหตุว่าทำไมถึงได้เข้าโรงหนังน้อยลง อันนี้ก็น่าจะเดากันได้ก็คือมีสาเหตุหลักๆก็ เกิด เอ่อ วิกฤตโควิดนะครับ ซึ่งเป็น แพนเดมิก ขนาดใหญ่ของโลก ซึ่งมีผลกระทบไปทั่วโลกมากมายเต็มไปหมด ทำให้โรงหนังก็มีการปิดไปเป็นระยะเวลายาวนานหลายเดือน แม้แต่ตัวหนังเองที่มีกำหนดฉายก็ถูกเลื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีปัญหามากมายเกี่ยวกับการไปชมภาพยนตร์ในโรงหนัง ซึ่งก็ทำให้ผมเชื่อว่าพวกเราหลายๆคนก็คงจะพลาดโอกาสในการได้เข้าไปดูหนังแบบที่เราเคยทำเป็นงานอดิเรกที่หลายคนชื่นชอบนะ ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่ง ในขณะเดียวกันนั่นเอง เมื่อเราไม่สามารถไปดูหนังตามโรงได้เหมือนก่อนครับ ผมพบว่ามันเกิดพฤติกรรมใหม่ที่ได้ประสบพบเจอกับตัวเองเลย นั่นก็คือ เราพึ่งพาบริการสตรีมมิ่งมากขึ้น นะ ด้วยความที่ เออ เราไปดูหนังตามโรงไม่ได้แล้ว กลายเป็นว่าเราต้องมาดูสตรีมมิ่งผ่านจอมือถือผ่านคอมพิวเตอร์หรือว่าทีวีที่บ้าน ซึ่งก็มอบความสะดวกสบายในระดับหนึ่งนะ หลายๆคนก็อาจจะชอบแล้วก็ชินไปแล้วด้วยก็ได้นะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจว่าถ้าในอนาคตต่อไปเราไม่รู้ว่าสถานการณ์มันจะ คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นหรือไม่อย่างไร แต่ สิ่งนี้อาจจะเป็น new normal นะครับ ที่ค่ายหนังหรือว่าโรงภาพยนตร์เองจะต้องนำมาพิจารณาด้วยว่ามันจะเป็นรูปแบบวิธีการจัดจำหน่ายที่เปลี่ยนไปหรือส่งผลกระทบต่อการทำตลาดแบบเดิมหรือเปล่านะครับ มันอาจจะต้องถึงเวลาที่ จะมีการปรับตัวแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภคด้วยนะ อันนี้ก็น่าสนใจทีเดียว เอาล่ะ เรามาพูดถึงเรื่องสถิติหนังทำเงินในปี สองพันยี่สิบ กันดีกว่านะ เพราะว่ามันมีประเด็นน่าสนใจซ่อนอยู่มากพอสมควรเลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะไล่ลำดับไปเรื่อยๆ ตั้งแต่อันดับที่หนึ่งถึงอันดับที่สิบนะครับ ยอด Box Office ของหนังทำเงินในปี สองพันยี่สิบ อันดับที่หนึ่ง The eight hundred นะครับ หรือปาไป่ซึ่งเป็นภาพยนตร์จีนนะทำรายได้ไปทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ อันนี้เราจะคุยกันในหน่วย ยู เอส ดอลลาร์นะ ล้านเหรียญสหรัฐนะ อันดับสอง My People My Homeland อันนี้ก็เป็นภาพยนตร์จีนเหมือนกันนะครับ ทำยอดรายได้สูงสุดไปที่ สี่ร้อยสามสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ อันดับที่สาม Bad Boy for Life
Hey! Oh, shit. Oh. Come on, man. You could get that buffed out.
สี่ร้อยยี่สิบหก
No.
ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ อันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์ตำนานนะ ภาคแรกของ Bad Boy เนี่ย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า โอ้โห ใครอายุเท่าไหร่บางคนยังไม่เกิดนะ พูดแล้วก็รู้สึกว่า โอ้ ผมก็เดินทางมาไกลพอสมควรเหมือนกันนะ แต่หนังเรื่องนี้มีประเด็นน่าสนใจว่ามันเป็นแอคชั่นที่ดูแล้วหายคิดถึง เดี๋ยวไว้ในคราวหน้าเราจะมาอาจจะมาคุยเรื่องนี้กันนะ ว่าเฮ้ยหนังมันยังสนุกและมีมนต์เสน่ห์จากสมัยก่อนดั้งเดิมอยู่หรือเปล่า อันดับที่สี่ครับ
All I have for you is a word.
Tenet ครับ ทำรายได้รวมไป สามร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ อันนี้น่าจะเป็นหนังในใจของใครหลายคน เพราะว่ามีผู้กำกับระดับตำนานนะฮะ คริสโตเฟอร์โนแลนนะครับ ซึ่งก็มีแฟนมากมายอยู่ในประเทศไทย ก็คิดว่าน่าจะเป็นหนังที่หลายๆคนชื่นชอบ และบางคนก็เป็นหนังเรื่องเดียวที่ดูในโรงในปีนี้ด้วยนะอ่าอันดับที่ห้าครับ Sonic the Hedgehog ครับ ทำรายได้ไป สามร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
Nailed it! Uh-oh. Here comes the boom!
อันดับที่หก Demon Slayer Mugen Train
嫌な匂いがする。
คนไทยอาจจะรู้จักในชื่อ คิมิซึโนะไยบะ ดาบพิฆาตอสูรนะ อันนี้ก็เป็นหนังการ์ตูนแอนิเมชันมาจากประเทศญี่ปุ่นนะ ทำรายได้สูงมากๆ น่าสนใจนะ สองร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
この煉獄の赤き炎刀がお前を骨まで焼き尽くす。
อันดับที่เจ็ดครับ Dolittle ครับ
Everyone pack your bags!
ทำรายได้รวมไปที่ สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ อันดับที่แปด เจียงซีย่า อันนี้ก็เป็นภาพยนตร์จีนนะ ผมอาจอาจจะอ่านชื่อผิดหรือเปล่าต้องขออภัยนะ เพราะว่ามันเป็นการเขียนภาษาจีนด้วยภาษาอังกฤษนะ เป็นพินยินนะครับ ก็ทำรายได้ไปที่ สองร้อยสี่สิบสาม ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ อันดับที่เก้า Bird of Prey ครับ หนังซูเปอร์ฮีโร่จะบอกว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่เหรอ ต้องบอกว่าเป็นผู้ร้ายอะหนัง villain นะฮะ ก็นำโดยแฮร์รี่ควินนะครับ ก็ทำรายได้ไปที่ สองร้อยหนึ่ง ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
You gotta be kidding me.
และอันดับสุดท้าย Sacrifice ครับ เป็นภาพยนตร์จีนเช่นกัน ทำรายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ สถิติทั้งหมดเนี้ย สิบ อันดับหนังทำเงินในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมามีประเด็นน่าสนใจครับ อย่างแรกเลยก็คือการเข้ามายึด Box Office ของภาพยนตร์จีนครับ ถ้าสังเกตเนี่ยจากอันดับหนังทำเงินทั้งหมด สิบ อันดับจะมี สี่ อันดับ ที่เป็นภาพยนตร์จีน และอันดับสูงสุดที่ทำเงินมากที่สุดก็เป็นภาพยนตร์จีนนะ ในที่นี้มันตัวเลขนี้มันสะท้อนอะไรให้เราดู ผมมองเรื่องนี้แยกออกเป็นสองประเด็น ประเด็นที่หนึ่งครับ คือประเด็นเกี่ยวกับ production นะ คือถ้าเกิดว่าเราได้ดูภาพยนตร์จีนในสมัยหลังๆเนี่ย จะเห็นว่า production การกำกับการทำภาพอะไรของเขา visual ต่างๆของเขาเนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิมมาก สมัยก่อนย้อนกลับไป สิบยี่สิบ ปี ถ้าเราพูดถึงอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในเอเชียเนี่ย คนก็จะไปคิดถึงฮ่องกงนำมาอันดับหนึ่ง รองมาก็อาจจะเป็นเกาหลีนะครับ แล้วก็รองๆลงไปก็อาจจะมีญี่ปุ่น อ่า อาจจะแถมอินเดียให้นิดนึงในกรณีเป็นใครชื่นชอบบอลิวูดนะ ชอบหนังอะไรที่แบบว้าวว้าวอลังการเวอร์แบบทะลุโลกไปเลยอะไรแบบนี้ก็อาจจะสนุกกับบอลิวูดได้เหมือนกัน แต่สมัยก่อนไม่เคยมีใครมองอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของจีนเลย จนกระทั่งในช่วงระยะปีหลังๆเนี่ยมันมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดครับ คือจีนในปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นเจ้าเทคโนโลยีประเทศหนึ่งของโลกนะ ภาพยนตร์ก็เช่นกันนะ ให้ความรู้สึกอย่างเดียวกันว่า ถ้าคุณไปดูหนังจีนในตอนนี้เนี่ย เอ่อ เรื่อง Visual Effects ทำได้ระดับสูงมากนะครับ มุมกล้องเทคนิคการถ่ายทำทำดีขึ้นกว่าสมัยก่อน คือ ถ่ายทำเหมือนฮอลลีวูดเลย เพียงแต่ว่ายังมีฉากหลัง setting เรื่องราววัตถุดิบที่เขานำมาใช้เนี่ย หรือนักแสดงอะไรต่างๆ ก็เป็นคนจีนภาษาจีนเท่านั้นเอง แต่ผมคิดว่าเรื่องเทคนิคการถ่ายทำเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ พอตัวเลขนี้มันสะท้อนเรื่อง production ของภาพยนตร์จีน อีกด้านหนึ่งอีกมิติหนึ่งมันสะท้อนเรื่องตลาดของจีนที่ใหญ่โตมหาศาลมากถึงขนาดว่า สร้างหนังทำเงินแล้วมี ผู้คนพร้อมที่จะเสียเงินไปดูและยอมรับตอบรับดีขนาดนี้ โอเคแน่นอนว่าพอมันเป็นหนังจีน คนที่อินที่สุดก็อาจจะเป็นคนจีนเองนะก็ด้วยความที่เป็นอาจจะเสพง่ายในความรู้สึกของเขานะวัฒนธรรมของเขานะแต่มันก็หมายความว่าเขามีกำลังซื้อเยอะจริงๆนะฮะ เมื่อตลาดเขาใหญ่แบบนี้เนี่ย จุดที่น่าสนใจสำหรับบ้านเราก็คือจะมีสองอย่างก็คือเรื่องเกี่ยวกับการนำเข้าและส่งออก นำเข้านี่หมายความว่าเราอาจจะได้เจอกับภาพยนตร์จีนที่ ถูกนำเข้ามาฉายในประเทศไทยมากขึ้น นะครับเพราะว่า production อะไรต่างๆของเขาดีมากขึ้นและในเรื่องของการส่งออกก็หมายถึงว่าถ้าอุตสาหกรรมไทยหนังไทยต้องการที่จะหาตลาดใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมเนี่ยเมืองจีนก็น่าจะเป็นคำตอบที่น่าสนใจทีเดียวคือจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าคนในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ผมเชื่อว่ามองขาดไปอีกหลายกลุ่มแล้วครับเพราะว่า มีดาราจากประเทศไทยศิลปินจากประเทศไทยที่ไปร่วมแสดงในภาพยนตร์จีนหรือว่าซีรีส์ประเทศจีนหลายท่านนะครับทั้งร่วมแสดงของเขาหรือว่าเป็นซีรีส์ของประเทศไทยเองอันนี้ก็ได้รับความนิยมจากประเทศจีนเหมือนกันอันนี้ผมมีเกร็ดเล็กๆที่น่าสนใจว่าเอออุตสาหกรรมภาพยนตร์เนี่ยมันมันสามารถที่จะสะท้อนออกมาเป็นรายได้ให้กับประเทศได้นะคือเมื่อประมาณย้อนกลับไปเมื่ออาจจะสักหลักสิบปีบวกๆขึ้นไปเนี่ย เรายังไม่เห็นนักท่องเที่ยวจีนอยู่ในประเทศไทยหนาแน่นขนาดนี้นะ แต่อยู่มาวันหนึ่งกระแสมันเกิดว่าเอ๊ะทำไมนักท่องเที่ยวชาวจีนชอบมาเที่ยวในประเทศไทยครับมันเกิดขึ้นจากภาพยนตร์จีนเรื่องหนึ่ง ชื่อว่า Lost in Thailand คือมันเป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวจีนที่ มันหลงอยู่ในประเทศไทยอ่ะหลงทางอยู่เชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดหนังเนี่ยถูกห้ามฉายในประเทศไทยเพราะว่ามีฉากที่เหมือนกับเอาพระสงฆ์มาล้อเลียนนะฮะคือทำเป็นตัวตลกอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเหมือนกับทางการไทยจะไม่พอใจซีนเหล่านี้ก็เลยรู้สึกว่าห้ามฉายแต่ว่าหนังเรื่องนี้ทำรายได้สูงมากในประเทศจีนและทำให้เกิดกระแสว่าเฮ้ย ฉันอยากไปเที่ยวเมืองไทยบ้างอ่ามันก็เลยมีผลกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวครับคือคนจีนแห่มาเที่ยวแน่นอนโอ้ทุกวันนี้เราพึ่งพาการท่องเที่ยวจากประเทศจีนจำนวนมหาศาลเพราะฉะนั้นทุกอย่างคาบเกี่ยวและมีผลกระทบต่อกันคือถ้ามองมิติกลับกันก็ไม่ยากเลยเราเสพหนังเกาหลีมากเพลงเกาหลีมากเราใช้สินค้าเกาหลีมากเราก็อยากจะไปเที่ยวเกาหลีไปกินอาหารเกาหลีไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ไปใกล้ชิดดาราของเขาเนี่ยครับมันก็เป็นเศรษฐกิจที่ ง่ายๆมากๆนะฮะเป็นมุมกลับที่น่าสนใจประเด็นต่อไปที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับก็คือโควิด สิบเก้า เนี่ยมีผลกับประเทศในเอเชีย น้อยกว่าประเทศในฝั่งยุโรปและอเมริกาหรือส่วนอื่นๆของโลกนั่นทำให้ อุตสาหกรรมภาพยนตร์ในเอเชียได้รับผลกระทบน้อยกว่าคือกระทบเหมือนกันแหละทุกคนโดนโควิดลำบากหมดแต่ เอเชียอาจจะได้ผลกระทบน้อยกว่าถ้าไม่นับประเทศจีนที่เป็นแหล่งนะทีนี้ผลสะท้อนของมันคืออะไรอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าปีนี้มีหนังจีนเข้ามาในอันดับหนังทำเงินถึงสี่เรื่อง มี ภาพยนตร์จากประเทศญี่ปุ่นอีกหนึ่งเรื่องนั่นหมายความว่าภาพยนตร์จากเอเชียทั้งหมดห้าเรื่องครับที่ครองตำแหน่งอยู่ใน Box Office ปี สองพันยี่สิบ นี้นะ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเอาล่ะครับก็จากข้อมูลเนื้อหาทั้งหมดที่ผมนำเสนอไปในวันนี้นะฮะก็น่าจะมีประเด็นที่ทุกคนน่าจะจับได้ว่า สิ่งที่เราจะต้องโฟกัสเป็นพิเศษสิ่งที่เราจะต้องมองต่อไปในอนาคตใน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เนี่ย ก็อาจจะเป็นการเติบโตขึ้นของตลาดภาพยนตร์จีนครับ คือเราอาจจะได้เห็นภาพยนตร์จีนมากขึ้นเข้าฉายมากขึ้นทำออกมาหลากหลายรูปแบบมากขึ้นและเราอาจจะได้ดูในโรงหนังกันมากขึ้น รวมไปถึงภาพยนตร์จากเอเชียโดยรวมเพราะอย่างที่ได้บอกไปนะ สัญญาณโควิดของในเอเชียเนี่ย มีแนวโน้มว่าดีขึ้นกว่าทางตะวันตก และแอนิเมชันจากประเทศญี่ปุ่นก็ทำผลงานได้ดี นั่นหมายความว่าเราคงจะได้เห็นแอนิเมชันจากประเทศญี่ปุ่นเข้าฉายในบ้านเราอีก และก็ทำเงินเป็นที่น่าพอใจในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะมาถึงนี้ อุตสาหกรรมภาพยนตร์จากเอเชีย เป็นจุดที่น่าจับตามองจริงๆครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามผมกู้คูลลิส แล้วพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.